ก็สวัสดีวันจันทร์ ตอนเช้าๆของวันจันทร์เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะก็สิพามาเบิ่งสวนมื้อนี้ โอ้โอ้โอ้ขี่จักรยานมาเนาะมาสวนมาไร่มานานะ เฮ้ยเอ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 ้ยหยุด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  หมาอะไรเนาะเอ้า โอ้โห หมาอะไรกำเบิดเกือบหัวทิ่ม ยังอยู่สวนในเก่าแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ทั้งสวนทั้งสระบุรี แม่นอยู่บ้านเฮาก็อยู่ไร่อยู่นา ลงทงยามมื้อเช้าเช้าๆแบบนี้ อันนี้ก็อยู่สวนทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ทางหน้าสวนนี่ก็เป็นที่ ของไอ้ผู้เฒ่าเพิ่นเขาเจ้าปล่อยเช่าเฮ็ดข้าวโพด เช่าปีละหมื่นสองหมื่นปีละสองหมื่นบ่ค่าเช่าเขาเจ้าได้พอได้กินได้ใช้ผู้เฒ่าเขาเจ้า ได้เปิดสวนแล้วบาดนี้ ก็มา สวน มันก็ล็อกข้อยก็ล็อกกุญแจไว้ อืมบ่ออกอ้อ อืม ยามมาก็มาเปิดเอาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไป ลุยสวนมา ตอนเช้าๆบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะก็สิพามาเบิ่งสวน สวนทุเรียนปลูกมาได้ก็ ปีหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งเดือน นั่นแหละสภาพก็เป็นจั่งซี้ยอดกำลังเดินดี เบิ่งยอดเนาะยอดอ่อนเพิ่นก็ออกเนี่ยหนึ่งยอดเนี่ยเพิ่นก็ ถ้ายอดเพิ่นออกก็แสดงว่า ระบบรากเพิ่นดีเนาะ ถ้าระบบรากบ่ดีรากรากบ่เดินนี่ก็บ่มีทางที่สิ ถอดยอดได้ เนี่ยก็ปลูกเรียงกันไปจั่งซี้แหละแถวละสิบต้นห้าแถว ส่วนต้นติดทางเขตแดนเพิ่นนั่น ว่าสิเอาออกว่าสิโละออก สิบ่เอามัน ห่างหัวแค่สองเมตรเอง คืออย่างทางนี้นี่ปล่อยห่างไว้นี่ข้างรั้วนี่ห้าเมตรพู้นเดะนี่ติดถนนนี่หกเมตรพู้นเดะนี่ ส่ำนี้พอดีห้าหกเมตร อาศัยกิ่งเข้าไปซั่วสิฮอดก็หลักเจ็ดแปดปีกิ่งมันจั่งสิไปฮอดถ้ามันใหญ่ใหญ่มา เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งต้นทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะปลูกมาได้ปีหนึ่งเดือนเต็ม วันที่ยี่สิบนี่ก็สิครบปีสองเดือน มาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆก็ลุกขึ้นมายามมื้อเช้ากันอยู่ต่างจังหวัดจั่งซี้อะ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้านี่ก็เข้ามาสวน บ่ทันได้ไปหาพูดคุยทางนำคนดอกตื่นเช้ามาก็ไหว้พระ ขอพรแล้วก็ เข้าสวน เพื่อมาหาแหล่งธรรมชาติที่สงบ แล้วต่อไป เพื่อให้สุขภาพจิตดี อันนี้แถวที่หนึ่งต้นที่ ต้นที่ห้าแถวที่หนึ่งต้นที่ห้า ก็งาม งามถือว่างามอยู่ ยอดก็เดินดีอยู่ สูงก็ประมาณ สูงกว่าหูดังข่อยนิดนึงตอนนี้ ปลายสุดหม้องนี้นี่ ประมาณ ถึงหน้าผากก่อนที่ฮอดหัวล้านนั่นล่ะ จะสิผิดใจได้ล่ะผู้ใดหัวล้าน แล้วก็มาต้นต่อมาต้นนี้แคะบ่ค่อยใหญ่ปานใด ลมพัดมันล้ม ต้นมันน้อย ต้นบ่หักก็ดีแล้วก็รอดมาได้ก็กำลังแตกยอดแตกใบคือกัน ก็ถือว่าใช้ได้ คือบ่ซีเรียสนะพี่น้องเอ้ยก็ต้นได้ตายก็ซ่อม ต้นได้รอดก็เอาไว้เดี๋ยวมาเบิ่งแวะเบิ่งแถวที่สองไปนำพร้อมๆกัน แถวที่สองเริ่มจากต้นที่ ห้าเลยกัน เอาจากต้นที่ห้าไปเลยกันเนี่ย ครับแมงใหม่มาก พวกศัตรูพืชนี่ก็พวกแมลงต่างๆนี่ก็สำคัญนะ พี่น้อง ถ้าแตกยอดมากทีนี่แตกยอดอ่อนมากทีเนาะ ยอดอ่อนเนี่ยเพิ่นแตกแตกถอดออกมานี่ คนเลี้ยงทุเรียนเนี่ยเพิ่นสิรักษาแพงให้กูท่องตัวยอดอ่อนมันนี่ ถ้าเอายอดอ่อนไว้บ่ได้ก็คือใหญ่บ่ได้อะ หน้าที่ของผู้ดูแลก็คือว่าต้องรักษายอดอ่อนไว้ให้ได้ เนี่ยจังซี่ ยอดแตกทุกต้นนะตอนนี้นะ หนึ่งปีหนึ่งเดือนยอดแตกทุกต้นพี่น้องแตกทุกกิ่งทุกยอดทุกใบ ถือว่าสมบูรณ์แหละพี่น้อง ต้นก็ประมาณ เลยคิวขึ้นไปหาตีนผมหั่นล่ะ คันผู้ใดตีนผมอยู่ไกลก็อาจสิบ่ฮอด แต่ว่าต้นนี้นี่ก็ถือว่าโอเค ข้อยให้เป็น อันดับที่สองที่สามในสวน อันดับที่สาม สูง มองไปนี่ก็ ถ่วมหัวนี่ถ่วมหัวข่อย ถ่วมหัวขึ้นไปประมาณครึ่งคืบไปละ ถือว่าสมบูรณ์หนึ่งปีหนึ่งเดือน ผ่าน ส่วนต้นจังซี่ก็แคะแกน บ่ผ่าน ใหญ่ซ่า ไปฉีดยาฆ่าแมลงไปวังกำจัดแมลงไปวังสี่มื้อก่อนแพ้ยาฆ่าแมลง ยอดอ่อนออกเต็มเลยจริงกำลังสิใหญ่กำลังสิบานโอ้เป็นใบดาบ กำลังเป็นใบดาบนี่ล่ะโลนทิ่มเบิดแห้งเปื่อยไปแล้วโอ้ยได้เสียดายคันซั่นก็สิใหญ่ไวอยู่ถ้า ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องท่ารอบต่อไปว่าสิเป็นจั่งใด ว่าสิแตกยอดอีกยามใดเราก็ต้องท่า ก็คือผ่านแล้วผ่านเลยนะครับเนาะต้นนี้ก็แค่นี่ที่ตัดถิ่มอยู่ คือบ่ต้องซีเรียสอันนี้สวนนี่ ตัดถิ่มเลยต้นนี้บ่เอาตัดถิ่มเลย จบโลด บ่ต้องไปซีเรียสหยังหลาย ซื้อมาปลูกใหม่ บ่ต้องไปเสียเวลาท่าหลาย อาการแพ้ยากำจัดแมลงเมื่อวานนี่ขนาดใบสิบานแล้วก็ยังมีอาการแพ้อยู่นี่ใบที่มันปิ้น ใบที่ปิ้นเป็นจั่งใดนี่ว่าเข้าใกล้โน่นบ่ได้ โน่นนี่ก็ค่อยๆเสริมขึ้นนำไปเรื่อย มื้อใดดูก็มาเสริมนี่ใบที่มันปิ้นลักษณะนี้แหละพี่น้องนี่ ปิ้นนี่แต่ว่านี่บ่โลนนะนี่นี่ผ่านแล้วนี่รอดแล้วนี่รอดตายแล้วใบจังซี่ ใบแนวนี้นี่ถ้ายังเป็นใบดาบอยู่นี่ ถือยากำจัดแมลงเข้าไปแห้งๆนี่โลนถิ่มเบิด ลวก บ่ผ่าน ยายี่ห้อนี้บ่เอาแล้ว แต่ก่อนนี่ก็ใส่น้ำหมักยาเส้น น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูเหล้าขาวผสมกันหมักไว้ เอามาฉีดก็ได้ผลดีอยู่ในระดับหนึ่งอยู่เห็นเขาใส่ยากำจัดแมลงเป็นเคมีกันก็อยากลองใส่คือเขา พอเอามาลองแล้วก็ได้เรื่องเลย สิเซาใส่ละถ้าบ่จำเป็นถ้าบ่หนักอีหลีเรื่องแมลงเพราะว่า แถวนี้นี่ มันจำเป็นต้องใส่เด้เพราะว่า สิ่งแวดล้อมรอบข้างนี่ที่เขาเจ้าเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่คนทางนี้นี่เขาเจ้าใส่เคมีล้วนๆเลย ถ้าซั่นบ่ได้เลย หญ้าก็หญ้าคักเดี๋ยวสิเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดอยู่แถวนี้ เหลือแก่นี่แหละบ่ทันได้ตัด ช่วงนั้นผ่านมาตัดแล้ว เดี๋ยวสิมาตัดเล็มแถวนี้ออก หม้องใดรกหลายๆต้นได้น้อยก็ ค่อยๆเลี้ยงไปต้นเนี่ยถูกจริงๆเนี่ยสูงแน่แล้วสูงเพียงข้างแล้วต้นน้อยๆก็ได้ ต้นมันแค่มันบ่ใหญ่ ถือลมพัดหักมัดใส่ลักไว้เครื่องต้นแล้วบ่ได้มัดยอดข้างบนแล้วลมมันตียอดข้างบนแล้วทีนี้มันหัก เลยหักถิ่มส่วนต้นนี้นี่บ่ต้องพูดถึง ริบเมตรสองเมตรกว่าแล้ว หนึ่งปีหนึ่งเดือนก็เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ยสภาพ แตกยอดสู่กิ่งสู่ตาสู่ใบต้นนี้ ยอดเดินดีครับ ยอดกำลังแตกมาเต็มเห็นบ่พี่น้อง แม่นเบิดเลยนี่งามคัก สูงยาวเข่าดีตีเข่าพร้อมพี่น้องเอ้ยต้นนี้จึกจึกจึกเฮ้อบ่อยากพลาด ไปผ่านยัง แถวที่สองต้นที่เก้า กำลังถอดยอดคือกัน แถวสองต้นเก่ากำลังแตกยอดแตกกิ่งคือกัน ใบแก่กำลังสีเหลือง ถ้ามันเขาเหลืองแล้วเขาก็หล่น ก็คือคนเฮานี่แหละคือกันเฒ่าแล้วก็ร่วงหล่นไปตามกาลเวลา ถอดใบใหม่ออกมาออกลูกไว้ อันเดียวกันส่วนบักหุ่งนี่ก็ปลูกไว้ให้มันเป็นโฮมให้ต้นไม้ซื่อ เบิ่งสิถ่ายเบิ่งจาก เจตนาที่เอาบักหุ่งมาปลูกนี่คือว่าบ่ได้เจตนาว่าสิเอาหน่วยเอาหยังมันดอก ว่าให้มันเป็นฮ่มให้กับต้นไม้ให้มันเป็นไม้พี่เลี้ยงไม้ล้อมเพื่ออุ้มอุณหภูมิความชื้นช่วยกัน แต่ที่นี่ผลผลิตมันออกมามันหลายเสียดายก็เลยเก็บทยอยไปขาย ขายเล่นๆแม่บ้านเขาเก็บไปขายทุกมื้อทุกมื้อเอาไปวางฝากร้านค้าขายบ่ได้ไปแล่นขายดอกร้านค้าอยู่แถวหน้าบ้านนั่นล่ะ เอาไปวางไว้ มื้อละ ห้าถุงหกถุงบางมื้อก็สองถุงสามถุง ขายเล่นๆไปก็ได้พันกว่าบาทอยู่เขาเอาเก็บไว้เขาบ่ใช้เขาใส่เขาหยอดกระปุกไว้ เออมันก็เป็นผลผลิตเป็นผลพลอยได้ของเราเพราะว่ามันหลาย หลายเกินที่สิกินได้เบิด มันก็ต้องขาย อิหยังก็คือกัน ถ้าเหลือกินก็ต้องขายแปรรูปเป็นเงิน ต้นพวกนี้ก็แคะแกนนี่ ต้นใดบ่ใหญ่สิตัดที่บ่บ่ใหญ่ก็เรื่องของเขาตายก็ตายไป อันนี้ก็สิตายไปรอบนึงแล้วนี่ฟื้นกลับขึ้นมานี่ มาถืกยาฆ่าแมลงหั่นน่ะโลนถิ่มไปหลายแล้วโอ้ นี่ของแต่โลนก็มีนี่ใบใหญ่ๆงามๆนี่ อืมเนี่ย ใบมันนี่ใบใหญ่ๆโอ้เสียดายอยู่ บ่น่าพลาดเลยว่าหั่น คันว่าซั่นก็สิได้ใบหลายแล้วนี่ต้นนี้ ย้านได้ซ่อมอยู่ เลี้ยงทุเรียนนี่มันต้องมีเวลาเอาใจใส่อีหลีพี่น้อง ต้นนี้ก็โลนถิ่มเบิดนี่ใบกำลังแตกยอด แต่เบิ่งว่าเขาสิเป็นจั่งใดนี่ ก็ซั่นก็สิซ่อม ยังเหลืออยู่สี่ต้นนี้ถุงชำบ่ทันได้เอาลงดินเอาไว้แต่ซ่อม นี่ครับบรรยากาศในสวนต้นก็สิซ่อมซ่อมหลายต้นอยู่ เดี๋ยวย่างไปเบิ่ง แถวที่หนึ่งสอง สามสี่ เบิ่งแถวที่สี่ต้นที่หนึ่งสองสามต้นที่สามต้นที่สี่ ต้นที่สี่นี่ก็ท่วมหัวยืนมือคือกันพี่น้อง กำลังถอดยอดทั้งเบิดคือกัน แม่งใหม่โอ้ กำลังแตกยอดแตกกิ่ง สูงท่วมหัวยืนมือต้นนี้ก็ได้ แถวที่สี่ต้นที่หนึ่งสองสามสี่ ตอนนี้ยังเป็นต้นที่สี่อยู่ แต่ถ้าต้นที่หนึ่งอยู่แนวเขตแดนอยู่แนวติดหัวบ่เอานี่ก็สิกลายเหลือเป็นต้นที่สามต้นนี่ เบิ่งการใหญ่การพัฒนาของเขาต่อๆไป ต้นนี้มันแล้วแต่พันธุ์เด้ ทุเรียนเนี่ยบางต้นบางพันธุ์ก็ใบใหญ่ใบยาวอันนี้ใบเบิ่ง พุ่นน่ะยาวเป็นฝ่ามือพุ่น ใบนี่แต่ละต้นบ่คือกัน บางต้นก็ใบน้อยแต่ว่าหนาเขียวอื้อก็ ก็งามสมบูรณ์คือกันบ่เกี่ยว ใบใหญ่ถ้าหนานี่ก็โอเคถ้าใบใหญ่น้อยบางนี่ก็บ่ค่อยโอเคปานใด แต่ยอดเบิดต้นคือกันพี่น้องต้นที่สี่แถวที่สี่ต้นที่สี่แถวที่สามบาดนี้ เสริมโน่นไปนำอีกเลยตัวยามว่างก็มาเสริมโน่นขึ้น เพราะว่าน้ำฝนตกพายุเขาหลายๆอย่างน้ำขังน้ำขังหักเขาสิเน่าเขาสิตาย ต้นที่สามนี่ก็ใบใหญ่คือกันต้นที่สอง แถวสี่ต้นสองติดกอไผ่นี่ก็ รอดตายมากคือกันแตกใบมาลองกองแกงออกมาก็น่าจะฟื้นอยู่ดอกเบิ่งแล้วก็ได้ ดีอยู่ แล้วที่นี่นะแถวที่สามต้นที่สามต้นคือต้นนี้ ต้นที่นี่นี่แถวที่สามต้นที่สามนี่ก็โอเคผ่านอยู่แต่กำลังแตกยอดคือกัน เดี๋ยวเบิ่งกอไผ่บ้านเนี่ย กอไผ่นี่เขามาเลี้ยงไว้ กอไผ่ตัวนี้เป็นกอไผ่ใหญ่ใบหลายตัดถิ่มแล้วมันทึบเกินไป กอไผ่เสียงไผ่บ้านเฮานี่เลี้ยงไว้นี่ เขามาปีแรกเนี่ยแนวผู้เฒ่าเขาจะเอาเห็ดโฮมเขาจะตัดยอดมันแล้วมันสิแตกเป็นพุ่ม แบบโฮมนี่แบบหนาตึ๊บ ก็เลยว่าเดี๋ยวขอเลี้ยงเด้อแม่เด้อสิเอาลำมันไว้ใส่บ้านสิเลี้ยงให้ต้นมันสูงว่าซั่น ก็เลี้ยงไว้ปีแรก หน้าฝนปีที่แล้วนี่ก็ได้หลายหน่อละ กำลังขึ้นงามๆแบบนี้แหละซ้ำเห็นนี่ล่ะแล้วก็กองไปลงมาแล้วก็ตัดปลายถิ่มเบิดบาดนี้มันก็เลย แตกพุ่มอีก ถ้ามันแตกพุ่มไม่หลายนี่มันบ่ดีเวลาหน่อไม้ขึ้นไปแล้วลมมันแห้งแถวนี่ หน่อไม้ขึ้นไปอ่อนๆนี่มันไปถือเวลาลมฟาดหน่อมันเนี่ยหน่อมันก็จะไปฟาดกับกิ่งนี่มันแข็งๆมันก็จะหักพับเปาะเปาะแล้วก็จะเป็นไม้คดใส่บ่ได้ทันที เนี่ยกำลังขึ้นไม้ซีนอนนี่เขาจะเอาเป็นแบบเป็นแนวไว้ ซีนอหานอปีนี่ คาดว่าน่าจะขึ้นอีกอยู่รอบนึง <coughs> ถือว่ากำลังงาม สวนมาหนึ่งปีหนึ่งเดือน มื้อนี้วันวันจันทร์ที่เก้าสิงหาหกสี่ เป็นหนึ่งปีหนึ่งเดือนเบิ่งสภาพในสวนกันเบิ่งกอไผ่งามพี่น้องเอ้ย บรรยากาศธรรมชาติอยู่ธรรมชาติส่วนต้นกล้วยนี่ก็แถวนี้ก็โอเคผ่านหลายอยู่ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ได้เพียงเท่านี้การ การอยู่กับธรรมชาติเดี๋ยวอีกจักหน่อย การอยู่กับธรรมชาติจังซี่นี่มันก็ดีต่อสุขภาพจิตของเราถือว่าดีมากๆเนาะ ที่มีโอกาสอยู่ได้ก็ถือว่าดีล่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ชาวเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนาที่ประสบปัญหาหนักเลยหลักๆเลยของชีวิตคือ การดำเนินชีวิตแบบ ยากจน แม่นบ่พี่น้อง โอ้ดานาอยู่แนวเขาบังคับให้เป็นคนใช้คนสวนในบ้านเนาะ จักสิว่าจั่งใด มันบ่ไหวกับความยากจนสู้บ่ไหวอยากให้ลูกไปเรียนโรงเรียนดีๆคือเขาก็ไปบ่ได้เพราะว่ารายได้มันน้อยเป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนาเนี่ย รายได้น้อย บ่ไหวบ่มีเงินต้องให้ลูกเรียนโรงเรียนวัด ให้ลูกเรียนโรงเรียนราษฎร์เท่านั้น ดีที่สุดได้แค่นี้ ลูกผู้ใดเก่งบักใดมันเก่งอีใดมันเก่งมันจั่งสิไปเฮ็ดงานที่ดีกว่าได้ นี่คือปัญหาหลัก ของชาวไร่ชาวนาชาวสวนเฮา ไอ้เรื่องที่ดีก็คือว่ามันได้อยู่กับธรรมชาตินี่แหละแต่ถ้าเราบริหารจัดการดีๆด้วย มีฐานการคิดดีๆนี่ก็อาจจะอยู่ได้แบบสบายคือกันนะที่ผมคิดว่านะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันแล้วแต่คน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องสวัสดีครับ แถวที่สามต้นที่สองนี่ ต้นที่สาม